สวัสดีครับ ชัยสิน เทรดดิ้ง แอนด์ เอนจิเนียริ่ง นะครับ วันนี้ เรา มาอยู่แถวสุขสวัสดิ์ซอยสองนะครับ พอดีลูกค้าเก่าเคยติด Good V สิบ เค ไป ไปใช้กับอพาร์ตเมนต์ ซึ่งท่านเขาพอใจมากเลย บอกว่า เออให้มันลดได้จริง นะครับ แล้วก็วันนี้เลยเรียกพวกเรามา ติดอินเวอร์เตอร์ติดระบบ on grid นะครับ ห้า เค อินเวอร์เตอร์เป็นของ หูเว่ยนะครับ พิเศษตรงไหนพิเศษตรง ท่านเขา ขอ แบตเตอรี่ ด้วย นะครับ ก็จะเป็น ลูกหนึ่งก็ นี่ครับ ห้า เค เห็นหรือเปล่า ห้ากิโลวัตต์นะครับ ก็ ติดข้างๆตู้โหลดที่บ้านท่านเลย นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างกำลัง จัด layout วางให้ เจ้าของบ้านดูนะครับ แผ่นเราก็ใช้ แผ่นของยี่ห้อนี้ครับ ไลเซน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เป็น mono half cell นะครับ ตอนนี้ช่างเราแบ่งอีกชุดหนึ่งขึ้นไปบนหลังคาแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าบนหลังคาเขากำลังทำอะไรกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวกลับมา น่าจะสองวัน เดี๋ยว ช่วงนี้ก็ให้ช่างที่กำลังติด อินเวอร์เตอร์ก็ติดไปก่อน เดี๋ยวมาดูผลอีกทีนู่นเลยครับ พรุ่งนี้ น่าจะ run ระบบได้ เดี๋ยวแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูช่างเขากำลัง วางรางวางอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะนี่ครับ ช่างเรากำลัง จัดระยะ นะครับ เตรียม วาง L feed L feed เรารางเราก็อยู่ เตรียมมาแล้วนะครับรางอยู่ข้างล่าง L feed อยู่ในถังหมดแล้ว เดี๋ยวต้องรอหาระยะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีเลยตอนเสร็จเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็หลังคาเขาโครงสร้างมันอ่อนไปนิดนึง ไม่กล้าขึ้นกันเยอะนะครับยังไง ท่านใดที่จะไปติดเองก็ระวังดูเรื่องโครงสร้างกันนิดนึงเรื่องความแข็งแรง นะครับ กระเบื้องอ่ะกระเบื้องที่นี่มันเป็นลอนคู่นะครับ การเดินการอะไรก็เอา แบบพวกผมมาใช้ก็ได้เอาไม้รองเดิน ปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกสัก นิดนึง อย่างน้อยก็ไม่ต้องเหยียบที่กระเบื้องโดยตรง ครับผมเดี๋ยวค่อยมาพบกันอีกทีตอน ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เสริมนิดนึงนะครับ support เดินรางเราเราจะ ชุบ wash primer นะครับ แล้วก็ชุบสีนิดนึง อ่าอันนี้งานเดินท่อเราที่เราเตรียมงานนะครับ เราจะชุบ wash primer ที่ราง C นะครับกันสนิม ตัวประกับเราก็ชุบสี นะครับอันนี้มาตรฐานงานเรานะครับ แล้วก็ชุบสีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้ช่างเรากำลังจะโมกาวนะครับตอนนี้เราใส่ เตรียมสายลงไปแล้วใส่ ผงเรียกผงโม มันเป็นระบบ welding นะครับมันจะเชื่อมไปเป็นเนื้อเดียวกันระหว่าง สายทองแดง กับ กาวหลอดนะครับกาวหลอดเราใช้ห้าหุ่น ยาวสามเมตรนะครับ
โรยน้ำนะ
นะครับเนี่ยตอนนี้กำลังเตรียม ผงอยู่ เดี๋ยวเราได้เห็นกันครับ
เอา ก่อนก่อน
อืมรู้แล้วเอาเลย ครับ วันนี้วันที่สองที่เรา ติดตั้งนะครับนี่ตอนนี้เรา ติดแบตเตอรี่ไปแล้ว เดี๋ยวรอช่างเขา ดึงสายลงมา connect นะครับเดี๋ยวเย็นๆน่าจะได้รันระบบน่าจะนะครับเดี๋ยวรอ สาย พี วี ที่จะลงมาจากข้างบน นิดนึง นะครับตอนนี้เตรียมงานกันใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนหน่อยแผ่นเป็นไงบ้าง ครับนี่แผงเราเสร็จแล้วทั้งหมด มันสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสิบเอ็ด แผง วางรับ เป็นสองสตริง เดี๋ยวเหลืองาน grounding นะครับ นี้เราวาง กาวรักไว้แล้ว ข้างล่างหกแผ่นข้างบน ห้าแผ่นนะครับเป็นแผ่นสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ของไลเซน mono half cell นะครับ ก็ ตอนนี้ช่างกำลัง เตรียมงานเดินท่อกันข้างล่าง นะครับ กำลังหาลายอยู่ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็นู่นเลยครับรันระบบ ก็ ครับขณะนี้เราดึงสาย พี วี จากข้างบนมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะเช็คค่าความเป็นฉนวน
เอานะ
ดูว่า
กดนะ เอา
สายมันแตกกันไหม
พัน
อ่าหนึ่งพันนะครับ อันนี้คือค่าสายฉนวนไม่ไม่ชนกัน ฉนวนยังใช้ได้สายไม่แตกกัน
อันที่สอง
อันที่สองนี่เราไปเมคคู่
พัน
พันหนึ่งครับ
โอเคนะ
เดี๋ยวเราสลับ ไปทุกเส้นนะครับ
พัน
โอเค โอเคครับ มีใบคู่ของมัน